ว่าผมมันจะมีปัญหาเรื่องการถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถ่ายรูปออกมาแล้วมันมันดูอ้วนจังวะทำไมมันแบบว่าหน้าไม่ค่อยแบบว่าชัดเป็นกรอบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ก็เลยลองแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ดูครับ สวัสดีครับ ผมทอมนะครับ แล้ววันนี้อยู่ที่ SLC Clinic ครับ จริงๆ ผมก็มีหลายเรื่องที่concern อยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตา เรื่องของกรอบหน้า อะไรอย่างนี้ด้วย ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้อย่างแรกที่จะเริ่มทำเลยก็คือ Thermage ครับผมใช่ ก็เป็นการยกกระชับทำให้กรอบหน้าเราชัดมากขึ้น มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกับ Thermage เราดูฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกหน้าตึงๆครับ เพราะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าหลังจากทำเสร็จเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะกระชับขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นอีก สาม เดือนเนี่ยก็คือจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆครับคนที่แบบว่ามีแก้มเยอะ มีเนื้อเยอะ มี baby fat อย่างเงี้ย ก็ลองเข้ามาปรึกษาที่นี่ได้ ผมว่า Thermage ก็เป็นหนึ่งใน way ที่น่าสนใจ ไม่ต้องทำบ่อยๆ ปีหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวเอง อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าคุณหมอก็บอกแล้วว่ามันจะค่อยๆ develop ขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับผลงานนะครับทุกอย่างนะครับจะอัปเดตไว้บน Facebook ของผมนะครับชื่อว่าทอมอิศรานะครับรวมถึง YouTube Channel ด้วยครับทอมอิศราครับ